คุณ pink Japan ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่โอซาก้ากันนะคะ เราไป จะพาทุกท่านไปพากินพาเที่ยวพาดื่มกันนะคะ ไปกันค่ะ โอเค
ピンクちゃん、あれピンクちゃん。
หาร้านกันต่อนะคะ ทุกท่าน เราจะได้ร้านที่ถูก อร่อย เชิญทุกคนนะคะ มาทานกันค่ะ มากินกันเด้อค่ะเด้อ ยังหาร้านกันอยู่นะคะ
ピン。あれ
โอ้ คุณนี้ถ้าเห็นคนอ้วนทีไรจะเรียกพิงพิงพิงนะคะ แล้วไม่ดูตัวเองว่าตัวเองว่าอ้วนนะคะ ไปกันค่ะ คิดถึงบ้านเราคิดถึงประตูน้ำเลยนะคะ เสื้อผ้าเด็กน้อยเกาหลีนะคะ น่ารักจังเลย
かわいいやんかな、子供の。
เด็กน้อยเสื้อผ้าเด็กน้อยเกาหลีนะคะ น่ารัก จั งเล
You can wear and then you can take picture.
ย สามารถเช่าได้นะคะ เช่าถ่ายรูปได้
綺麗やな。ほら、こうやって、
เช่าถ่ายรูปได้
You have experience.
นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
お茶碗の生地で作ったって、おし、綺麗やん。
Korea Land ค่ะ ไชน่าทาวน์บ้านเราเนี่ยนะคะ Korea town ค่ะ โอ้ยคิดถึงบ้านเรา คิดถึงสำเพ็ง คิดถึงประตูน้ำค่ะ ค่ะ เราออกจากสถานีรถไฟนะคะ เราจะมาทาน ซูชิกันค่ะ ร้านมาสุ นะคะ คุณนี้เข้าไปก่อนเลยค่ะ อ้าวสุกุจัง She have a YouTuber come here.
あ、そうや。
คนนี้เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ดังมากเลยที่ญี่ปุ่นนะคะ ดื่มอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ มากันค่ะ มาสู่ร้าน ซูชินะคะ ยูทูบเบอร์ดังมากเลยผู้หญิงคนนี้ดื่มเก่งมากเลยนะคะ เรามาตามรอยนะคะ เราจะเข้าไปในร้านแล้วนะคะ こんにちは。ありがとうございます。はい、すいません、失礼します。ค่ะ ดูร้านนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ มีทุกอย่างที่ต้องการนะคะ ร้านถูกมาก คุณพิงค์จะพามาทานมาดื่ม อ่ะ คุณนิซังคำปาย
はい。あ、もう飲んでるわ。
ให้คำปาย はい、乾杯 โอเคนะคะ
はい。ど、て、焼き。
はいโทเกยากินะคะโด
ど、ど、だ、だじじゅで、ど、
โดเทดาจิวันนี้เราดื่มอาซาฮิเบียร์เป็นขวดนะคะหนึ่งเมนูนะคะ
て。
น่าจะเป็นเอ็นแก้วตุ๋นเหมือนบ้านเราอะค่ะ ไม่เป็นไร คุณพิงค์ไม่ลืมพริกป่นค่ะ มากันค่ะคำไปคำไป
でも今マグロ入んやしな。
ทานเอ็นแก้วกันนะคะ
やめてるとこ多いですもんね。京橋とか天満で。
ใส่พริกป่นบ้านเราค่ะ เอ็นแก้วนะคะ อร่อยมากอะจะออกหวาน เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นจะใส่โชยุมิรินโอซาเกะมิรินก็คือน้ำตาลเป็นน้ำนะคะ
ほんまかいな、それ。
เดี๋ยวไปหน่อยอร่อยค่ะ
ごめん。
อือหืออืมอืมโอเด้งนะคะ
更新カップ
ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะมีโอเด้งนะคะ
あ、最近。うん。
โอเด้ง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 นะคะ แล้วก็นี่มันเอ็นตุ๋นนะคะ
童貞焼き。
โตเทยากิโอชิเด
なかなかタイミングなんで。
ส マクロです。はい、マクロ、คุนิจังの同じマクロ
一緒の色です。
同じの色でคือสีเดียวกันกับเสื้อเขาค่ะ โอเค เรามาทานกันนะคะ ว่าจะสดจริงไหม เรา follow ตามยูทูบเบอร์ของญี่ปุ่นนะคะ นี้ดื่มเบียร์อาซาฮิขวดนะคะ และเอ็นแก้วอร่อยมากเลยค่ะ โชคดีวันนี้คุณพิงค์ไม่ได้ลืมพริกป่นบ้านเราค่ะ คือแบบไม่ได้เปื่อยเลยอะค่ะ เป็นแบบเคี้ยวได้กรุบๆๆอร่อยจริงๆค่ะ มาแล้วค่ะ คุณนี้มาแล้วค่ะ <laughs> อร่อยมากค่ะ เอ็นแก้วเขาอร่อยจะไม่ทำเปื่อยเลยนะคะ ทำให้เราได้เคี้ยวกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปคุณพิงค์พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปทานต่อหาที่ดื่มต่อกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้คุณพิงค์พากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ